โอ้ดู <laughs> เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันแฮมแล้วครับผมวันนี้ ไปตลาดมาครัวรัฐฉานไล่นี้มานี่ปลานิลยักษ์โตเหมือนเริ่มเหมือนเทิมเลยครับวันนี้ครัวรัฐฉานจะนึ่งแล้วก็กินกับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับมีจะทำเป็นเมี่ยงปลานิลนี่แหละครับผมมารู้เครื่องปรุงก่อนนะครับ เอาละครับนี่ก็จะเป็นสูตรน้ำจิ้มนะครับผมนี่มีมะนาวกระเทียมพริก ชูรสนะครับขิง น้ำตาลปี๊บตัวนี้จะเป็นสูตรน้ำจิ้มนะครับแล้วก็น้ำปลา นี่จะเป็นผักมีผักหลายอย่างครับโหระพาชีดาว อันนี้ หลักชูยาถั่วน้อยมาถั่วมาแตงนะครับนี่ผักกาดขาว ต้นหอมผักชีนะครับผมตามด้วย นี่ขัดไม่ได้ด้วยนะครับ นี่ อันนี้ตะไคร้อันนี้ใบเตยนะครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาเตรียมปลาก่อนนะครับ ก็ใบเตยนะครับ ปลานี่โคราชันไม่ได้หมักอะไรนะครับ กินกับน้ำจิ้มอย่างเดียว ขิงนะครับผม ไข่ยัดเข้าไปก่อนนะครับ ก็ขิงนะครับผม ใบเตย โอ้ใหญ่มากเลยครับ <laughs> ลูกกว่าตัวเนี้ยเกือบลูกกึ่งนะครับ ประมาณนี้เลยครับนี่ ตัวมันล่มหมดเทิมเลยครับ <laughs> ประมาณนี้แหละครับนี่เสร็จแล้วก็จะนึ่งแล้วนะครับวางไหลงแล้วนะครับไหซึ่ง ตักใส่เลย กัดขาวนะครับ ใส่เยอะๆหน่อย จะแบ่งตากล้องกินแต่ผักก็พอแล้วนะตากล้องเนาะ <laughs> โอ้ดู <laughs> เต็มละเต็มละโอ้ โอ้ปิดฝาได้ปะแน่ ฮะตากล้อง ปิดฝาได้ปะแน่ตัวใหญ่เกินอ่ะโอ้ย นึ่งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เอาละเดี๋ยวกลับมาเจอกัน นะครับระหว่างที่รอปลาสุกก็เราก็เตรียมน้ำจิ้มรอแล้วนะครับพริกก่อนพริกก่อน บรรยากาศแบบนี้ คิดอะไรไม่ออกก็เมนูนี่ได้ครับเมนูง่ายๆนี่นะครับหน้าหนาว ขิงนิดหน่อย มะนาวครับ ตามด้วยกระเทียมนะครับผม ตำก่อนนะครับ ใส่น้ำตาลลงไปแล้วนะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับผม ผงนัว มะนาวครับ น้ำปลา ใส่ผักชีลงไปแล้วนะครับ น้ำอีกนิดหน่อย นี่สูตรของครัวรัฐฉานเองนะครับ ลองทำดูนะครับคุณผู้ชม สูตรนี้อร่อยแน่ แซ่บอีหลี หน้าตาน่ากินไหมครับคุณผู้ชม นี่ก็รอปลาสุกก่อนนะครับ เอาละครับ ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง มาดูกันนะครับว่าสุกหรือยัง หนึ่ง สอง สาม เลยตากล้องเด้อ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห โอ้โห น่ากินไหมครับ เกี่ยว เอาผักในปิดหน้านะ โอ้ คุณผู้ชม โอ้ เนี่ยเดี๋ยวออกนี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวออก เดี๋ยวไปเจอกันบนโต๊ะนะครับผม อ๋อ นี่ จิ้มซีฟู้ดนะครับ ของสูตรครัวรัฐฉาน นี่ขนมจีนนะครับผม ขนมจีน ขนมจีน มาครับ มาครับ ทานเมี่ยงปลาทูด้วยกันนะครับ ล้างคอก่อน ก่อนจะได้กิน ชิมปลาก่อนนะครับ เริ่มหมดเทิมเลยตัวเนี้ย โอ้โห โอ้โห ร้อน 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 ดู ผู้ชม เดี๋ยวนะลูก เดี๋ยว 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 เนี่ยพอขยับ นี่ เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม มีกลิ่นหอมของตะไคร้ แล้วก็ขิงใบเตยนะครับ เอ้า มันไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก็กินก่อน นี่ผักลวกนะครับ เปลี่ยนไปให้ตากล้องหนึ่งตัวละ ของครัวรัฐฉาน คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับสวัสดีครับ